ยินดีต้อนรับเข้าสู่ การรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นางพนาวัน คำศรีทวีวัฒน์ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ เงินเดือน สี่หมื่นเก้าพันหกสิบ บาท วุฒิการศึกษา ปริญญาโท สาขาวิชา การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ริเริ่ม พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ควบคุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการดำเนินการตามแผน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน มีการนำผลการนิเทศ ติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนาขบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัด ประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาขบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุง พัฒนาขบวนการจัดการเรียนรู้ การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง โดยกระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู มีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางอาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและการประเมินผล มีการรายงานผล การดำเนินงาน และนำผลไปปรับปรุง จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีกลยุทธ์ เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงกลยุทธ์ ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย โดยริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยี ดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการพัฒนาสถานศึกษา โดยให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างนวัตกรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีแผนการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง การใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามผลการประเมิน และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในสถานศึกษา ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา ใช้รูปแบบ Fast Four ที เอส ดับเบิลยู สุขเก่งดี คือเราชาวทสว ในการบริหารจัดการ โดยยึดมาจากรูปแบบการบริหารงานหน่วยงานต้นสังกัด Fast Six ผ่านกระบวนบริหารจัดการแบบ พี ดี ซี เอ ส่งผลให้การดำเนินงานตามข้อตกลง มีผลลัพธ์ ดังนี้ ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง เรื่องการพัฒนารูปแบบการสอนของครู เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา โดยการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ วิชาชีพ พี แอล ซี ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น นักเรียนร้อยละร้อย ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ครูร้อยละร้อย มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน สามารถนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จนส่งผลให้ได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง สิบ รางวัล เหรียญเงิน หก รางวัล เหรียญทองแดง สาม รางวัล และรางวัลเข้าร่วม สอง รางวัล รวม ยี่สิบสี่ รางวัล ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง เรื่องการพัฒนาสภาพแวดล้อมบริบทของโรงเรียนสู่โรงเรียนคุณภาพ สะอาดปลอดภัย โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หนึ่ง โรงเรียนได้รับสนับสนุนเงินบริจาค จากคุณครูดอกแก้วเกตคุณบง เพื่อทำรั้วประตูโรงเรียน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนเงินบริจาค จากคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อซ่อมแซมบูรณะป้ายโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย ระดับดีเลิศ รางวัลโรงเรียนสีขาว ระดับเงิน และได้รับการยกย่องให้เป็นเครือข่าย สกร ดีเด่น องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา ได้บริหารจัดการโดยเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เข้ามาร่วมดำเนินกิจกรรม ตั้งแต่การศึกษาปัญหา การวางแผนดำเนินการ การตัดสินใจ การแก้ปัญหา และการประเมินร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม คือ หลักร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ ร่วมรับผิดชอบ โดยการมีส่วนร่วมปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานท้องถิ่นอบต.ท่าลี่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ตำบลท่าลี่ ในรูปแบบคณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในตำแหน่งต่างๆ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นการปฏิบัติงานเต็มกำลัง ความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัย และรักษาวินัย